ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างประโยคมาฝากเจ้าหน้าที่ซึ่งจำเป็นต้องขอข้อมูลจากชาวต่างชาติ ประโยคนั้นคือ I need to ask you a few questions. อีกครั้งหนึ่งครับ I need to ask you a few questions. ความหมายคือผมจำเป็นต้องซักถามคุณสักหน่อย เราใช้ประโยคนี้เพื่อถามหาข้อมูลครับ หรือจะบอกว่า I need to ask you some questions ก็ได้ครับ I need to ask you some questions. ผมจำเป็นต้องถามบางคำถาม บางทีคำว่า need หรือจำเป็น ฟังแล้วน่ากลัว เราอาจจะใช้ I'd like to แทนก็ได้ เช่น I'd like to ask you some questions หรือ I'd like to ask you a few questions. ผมอยากจะซักถามคุณสักหน่อย นอกจากนี้ยังอาจถามว่า Could I ask you a few questions? ผมขอซักถามคุณได้ไหมครับ Could I ask you a few questions? ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดตามผมด้วย I need to ask you a few questions. I'd like to ask you a few questions. Could I ask you a few questions? ทั้ง 3 ข้อความนี้หมายความว่าผมขอถามคุณหน่อยได้ไหมครับทำนองนี้ละครับ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ